สวัสดีผู้ชมและกันนะครับ วันนี้ผมคนเดิมกับ Channel karunmozart studio วันนี้เราอยู่กับเกม Ride โฟร์ นะครับ เราอยู่กับเจ้าจอยสติ๊กตัวนี้ เนี่ย พี เอส โฟร์ Controller นะครับ ก็เป็นจอยเกมที่ผมใช้เล่นเกมบ่อยๆ ก็เป็นจอย พี ซี แหละ ก็สามารถเสียบเข้าตัวของ พี ซี นะครับ ก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมกันนิดนึง ก็คือตัวนี้ อ่า นี่ตัวนี้นะครับ ไอหัวแปลงตัวนี้เสียบเข้ากับตัวของจอย แล้วก็อีกหัวหนึ่งก็จะเป็นหัว ยู เอส บี เสียบเข้ากับตัวของ พี ซี ได้เลยนะครับ ซึ่งในตัวของเกม Ride โฟร์ นะครับ ภารกิจที่เราจะมาทำวันนี้ก็คือตัวของ Weekly Challenge อ่า ตัวนี้เองนะครับ Weekly Challenge แต่ก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะไปทำภารกิจนะครับ มีหลายๆท่านเนี่ยสอบถามกันมาเลยนะครับ เกี่ยวกับตัวของจอยเกมที่ใช้เล่น เอ่อ เล่นเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Ride โฟร์ ตัวนี้ หรือว่าจะเป็นเกม พี ซี นะครับ ว่าเฮ้ย บางคนอาจจะเสียบจอยเข้าไปแล้ว เฮ้ย ทำไมมันเล่นไม่ได้ ผมไปตั้งค่าตรงนู้นตรงนี้ก็ เอ่อ เล่นไม่ได้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่า ก่อนที่เราจะ เอ่อ เล่นเกม Ride โฟร์ หรือว่าก่อนที่เราจะเล่นในตัวของจอยต่างๆนะครับ ที่มาเสียบเข้ากับตัวของ พี ซี ผมก็ต้องบอกอย่างแรกก่อนนะครับว่าบางทีนะครับ ถึงแม้ในตัวของเกม Ride โฟร์ มันอาจจะยืดหยุ่นนะ มันอาจจะยืดหยุ่น ยืดหยุ่นแบบว่าเราเสียบจอยเข้าไปแล้ว แล้วเราสามารถเล่นได้เลยนะครับ บาง เอ่อ เนี่ย เหมือนที่ผมใช้ พี ซี เสียบเข้าตัว Play โฟร์ เนี่ย จอย Play โฟร์ มันก็ อ่ะ เล่นได้เลยไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่บางท่านอาจจะบอกว่า เฮ้ย มันจะมีปัญหาบางตัวทำไมมันตั้งค่าแล้ว มัน เอ่อ จอยมันเล่นไม่ได้ หรือว่าจอยมันไม่ detect detect ก็คือจอยมันไม่สามารถตรวจจับได้นะครับ ที่ในตัวของเกมมันไม่สามารถตรวจจับได้ว่าเราใช้จอยอะไรอยู่ ซึ่งอย่างแรกนะครับ อย่างแรกที่เราควรจะรู้ไว้ หรือว่าอย่างแรกที่เราเอ่อต้องทำความรู้จักไว้นะครับ ก็คือถ้าสมมุติเราเอาจอยอะไรต่างๆนี่แหละที่มันมีหัว ยู เอส บี เสียบเข้าไปปุ๊บ ถ้าในตัวของ เอ่อ ไอตัวของ พี ซี มันไม่ detect หรือว่ามันไม่สามารถตรวจจับได้ จอยตัวนั้นก็เรียกว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ จำแบบว่าเอาเสียบจอยตัวนั้นปุ๊บ แล้วก็เข้าเกมแล้วมันเล่นไม่ได้ อันนี้ก็อย่างแรกอยู่ที่ตัวของ พี ซี ของแต่ละท่านนะครับว่า เฮ้ย พี ซี แต่ละท่านเนี่ยบางทีมันอาจจะตรวจจับจอยไม่ได้ก็ต้องมีขยับสายนิดนึง หรือว่าบางทีก็ถ้าว่าจะวิธีแก้ไขปัญหาที่ เอ่อ ดีที่สุดก็คือไปซื้อจอยนะครับ ไปซื้อจอยที่มันเสียบเข้ากับตัว พี ซี แล้วมันเล่นได้เลย อ่า อันนี้คือวิธีการสุดท้ายนะครับ แต่ก็วิธีการอย่างแรกบางคนอาจเสียบเข้าไปแล้วมันเล่นไม่ได้ก็ อ่า นี่แหละอย่างแรกก็คือเราต้องไปตรวจสอบในตัวของ พี ซี นะครับ เวลาเราเสียบเข้าไปปุ๊บ เราไปดูที่พวก เอ่อ Control Panel นะครับ ว่าเฮ้ย ไอ้พวก Device Printer อ่า มันจะอยู่ที่ Device Printer แล้วก็เราก็จะเห็นว่า เฮ้ย มัน detect ในตัวของจอยตัวนี้หรือเปล่า ซึ่งไอ้ตัว พี เอส โฟร์ ตัวเนี้ย ตัวที่ผมใช้อยู่มันเสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ไปตรวจที่พวก device พวก เอ่อ Control Panel Device Printer แล้วก็จะเห็นไอ้จอยตัวนี้มันโผล่ขึ้นมา แล้วก็สามารถ setting ได้เลยนะครับ สามารถ calibrate อะไรได้เลย ซึ่งไอ้ตรงนี้ผมว่าเนี่ย อย่างแรกเราต้อง เอ่อ ให้ตัวของจอยเนี่ย กับ พี ซี อ่ะ detect กันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาเล่นตัวของเกมนี้ แต่ถ้าสมมุติจอยมา detect แล้ว แต่ตัวของเกมเนี่ยมันไม่ detect หรือว่ามันไม่สามารถตรวจจับ ในตัวของ PC ได้เลยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าอ่าอย่างที่ สอง ต่อมานะครับ ถ้าสมมุติมันไม่ detect อย่างที่ สอง ที่ผมพูดไปนะครับ ก็คือเราต้องมีโปรแกรมช่วยหรือว่าโปรแกรมจำลองจำลองในตัวของจอยตัวนี้สมมติอันนี้ไม่ใช่จอย พี สี่ นะ เป็นจอยอะไรไม่รู้แหละนะครับ PC มันก็ตรวจจับ detect ได้ แต่ทีนี้เวลาเข้าเกมมันเล่นไม่ได้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือเราต้องมีโปรแกรมช่วยหรือว่า ซอฟต์แวร์ช่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง มันจะมีโปรแกรมช่วย สอง ตัวก็คืออย่างแรกก็คือจะเป็น ดี เอส โฟร์ Windows ก็คือเป็นจอย พี สี่ เลย เป็นจอย พี สี่ มันจะเป็นการจำลองจอยนะครับ ที่ตัวของ พี สี่ เนี่ย เสียบเข้าตัวของ PC แต่มันเล่นเกมไม่ได้ ก็เปิดโปรแกรมนี้แล้วก็ใช้ตัวของจอย พี สี่ สามารถเล่นได้เลยนะครับ สามารถเล่นได้เลยในตัวของเกม PC ก็คือมันจะมีโปรแกรมแรกก็คือ ดี เอส โฟร์ Windows เปิดโปรแกรมตัวนี้ไว้ เสียบจอยก่อน เปิดโปรแกรมตัวนี้ไว้ Detect เสร็จปุ๊บ แล้วก็สามารถเล่นเข้าไปได้เลยนะครับ มันจะเป็นการจำลองจอยเหมือน Layout New แบบพวกพวกจอย Xbox เลยนะครับ แล้วก็ไออย่างที่ สอง ก็คือตัวของ Xbox สามหกศูนย์ Emulator ก็คือโปรแกรมนี่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างว่าสามารถไปหาโหลดกันใช้ได้ ก็คือโหลดฟรีไม่ไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องแบบว่า <laughs> ไปแตกไฟล์ให้ยุ่งยากนะครับ ก็คือโหลดมาปุ๊บเปิดโปรแกรมปุ๊บแล้วก็สามารถเสียบจอยเข้าไปปุ๊บแล้วถ้ามัน detect กับตัวของจอยกับโปรแกรมเราก็สามารถเล่นเกม PC ได้เลยนะครับ เกมที่อย่างเช่นเกมนี้เกม Ride โฟร์ นะครับก็คืออย่างที่ สอง คือต้องมีโปรแกรมช่วยอ่าต้องมีโปรแกรมช่วยที่จะใช้ detect ในตัวของจอยเล่นกับตัวของเกม PC นะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ไปดู setting ในตัวของจอยนะ เนี่ยถึงแบบว่าเฮ้ยมัน detect แล้วแต่ทีนี้ในตัว setting ของจอยนะครับ ตัว setting ของจอยเราถ้าสมมุติเออในตัวของ layout นิ้ว layout หรือว่าต่างๆ มันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเหมือนกับจอยธรรมดาหรือปกติบางปุ่มมันอาจจะใช้ไม่เหมือนกันครับ เรามาดูที่ setting ในตัวของจอยนะ เนี่ยตัวของ controller นะครับ เราเข้ามาอย่างแรก option นะครับ เข้ามาที่ option อย่างที่ สอง control configuration อ่า เสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นพวกนี้ เนี่ยเห็นไหมพวกนี้เป็นเป็นเอ่อ layout หรือว่าเป็นปุ่ม key binding ของตัวของคีย์บอร์ด เป็นตัวของคีย์บอร์ดแต่นี้เรากด อาร์ หนึ่ง นะครับ หรือว่า อาร์ บี เสร็จปุ๊บ มันจะเป็น layout หรือว่าปุ่มของตัวของ จอยที่ใช้ในตัวของเกมนะครับ ซึ่งใน layout ที่เราเห็นตัวนี้มันจะเป็นในตัวของ Xbox นะครับ เพราะว่าพวกจอย Xbox หรือว่าพวก Xbox เนี่ยมันเป็นของ Microsoft และ Microsoft มันก็เป็นของ PC อ่าเราก็จะงงๆนิดนึง เอ้ย ผมใช้ พี เอส สี่ เล่นเนี่ย มันถามว่ามันเหมือนมันต่างกันไหมมันก็ไม่ไม่ได้ต่างกันนะครับ ก็คือมันจะต่างแค่ตัว D-pad กับตัวของเอ่อ Analog L นะครับ Analog L นะครับ เนี่ยไม่ได้ต่างแค่นั้น นอกนั้นปุ่มมันคล้ายๆกัน ไอ้พวก Start ไอ้พวกนี้ไอ้พวกปุ่มแชร์กับปุ่มเอ่อ ปุ่ม touch screen นะครับ มันก็จะแตกต่างกันนิดนึง แต่พูดถึงว่ามันก็ใช้คล้ายๆกัน พวกไอ layout นิ้วต่างๆ มันใช้กัน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แอล หนึ่ง แอล สอง ก็ใช้คล้ายๆกันนะครับ ถ้าสมมุติจะมา setting ในตัวนี้ก็สามารถทำได้ก็คือ เนี่ ก็คือเรากดเข้าไปปุ๊บเราก็สามารถ change binding มันจะมี change binding remove binding ก็คือปุ่มไม่ใช้นะครับ reset default ปุ่มมายังไงให้มันเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าเนี่ย confirm go back ก็คือเราสามารถ setting ปุ่มแล้วก็กลับไปนะครับ สามารถใช้ layout ปุ่มพวกนี้ได้เลย ก็คือเนี่ยผมกดจอย พี สี่ นะ แต่ในปุ่มนี้มันเป็นปุ่ม A นะครับ อย่างเช่น rear brake มันเป็นปุ่ม A ซึ่งไม่มีปัญหานะครับ ก็คือมันใช้ได้ปุ่มเดียว มันใช้ปุ่มเดียวกันนั่นแหละ แต่แค่มันเป็นโปรแกรมหรือว่ามันในตัวของเกมอ่ะ มัน detect กับตัวของจอยตัวนี้ แต่ layout นี้มันจะเป็นในตัวของจอย Xbox แต่สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ในตรงนี้ก็คือไม่ต้องเป็นห่วงแค่ layout แล้วอาจจะไม่คุ้นเคยปุ่ม X ปุ่ม A สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม O นะครับ มันก็คล้ายๆกับตัวของจอย Xbox ที่มันขึ้นขึ้นมานะครับ เนี่ย ก็คือในตัวของ PC มันจะลิงก์กับตัวของ Xbox ก็คือมันเป็น Microsoft เหมือนกันนะครับ อันนี้คือสามารถมา set setting ปุ่มเองได้เลย สมมุติแบบว่าเข้าไปแล้ว เอ้ยทำไมมันเล่นไม่ได้ เรามา setting ปุ่มตรงนี้นะครับ แต่ถ้า แต่วิธีสุดท้ายที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าสมมุติแบบว่าเราเสียบจอยเข้าไปแล้ว เสียบเสียบจอยเข้าไปแล้ว และทีนี้มันเปิดเข้าเกมมามันเล่นไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเปลี่ยนปุ่มใช้โปรแกรมช่วยก็ตามที่ผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ สุดท้ายแล้ว สิ่งที่แก้ปัญหาก็คือใช้ตังค์ <laughs> ก็คือในตัวของจอยนะครับ ต้องไปหาซื้อจอยดีๆ สักตัวหนึ่งมาใช้นะครับ ก็คือจอยดีๆสักตัวหนึ่งจอย Xbox ผมแนะนำให้เป็นตัวเนี้ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ ที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ ที่ผมเคย stream ไปแล้วล่ะก็คือจอยตัวเนี้ย เนี่ย จอยเอ่อ Logitech เอฟ สามหนึ่งศูนย์ อ่าผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นจอยราคาระดับกลางนะครับอ่า Logitech เอฟ สามหนึ่งศูนย์ นี้ผมใช้เนี่ย อันนี้คือของแท้นะ ก็คือมันมีกล่องมีใบรับประกันอะไรที่ผมซื้อมานะครับ แต่ผมก็เอาจอยตัวนี้ไว้ใช้สำรองเผื่อไอ้จอย พี เอส สี่ ตัวนี้มันเจ๊งนะครับ ก็คือ หรือว่าไอ้ตัวของเอ่อเนี่ยจอยตัวนี้นะครับว่าเนี่ยสามารถใช้แทนก็ได้ ก็คือเสียบเข้าไปแล้วปุ๊บ ถ้าเกม PC ตัวไหนที่มันรองรับจอยเล่นเกมอ่ะตัวของเนี่ยจอยตัวนี้ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้โปรแกรมแปลงความละเอียดในตัวของ Analog ก็ถือว่าทำค่อนข้างได้ดีนะครับทำถือว่าทำค่อนข้างได้แบบว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แต่ก็อาจจะติดตรงที่ปุ่มพวกปุ่ม L อ่ะปุ่มพวก แอล สอง อาร์ สอง พวกนี้มันอาจจะแข็งไปนิดนึง อันนี้แล้วแต่คนนะครับ แต่ถ้าแน่นอนว่าถ้าจบถ้าให้จบทีเดียวก็แนะนำในตัวของจอย Xbox One หรือว่าจอย Xbox สามหกศูนย์ นี่มันเป็นของแท้นะครับ เพราะว่าเอ่อเตจอยตัวนั้นอ่ะก็คือมันเสียบเข้าไปแล้วปุ๊บเล่นได้เลย ไม่ต้องไปเซตโปรแกรมช่วย ไม่ต้องไปเซตตัวนี้ช่วยนะครับ ก็คือแน่นอนว่าต้องลงทุนสักนิดหนึ่งครับ ถ้าสมมติเป็นจอยอ่ะผมก็พูดต่อไปนะครับ ว่าถ้าสมมติเป็นจอยพวกจอยราคาถูกพวก หนึ่งร้อยสามสิบ บาท สองร้อยห้าสิบ บาทประมาณนั้น หรือว่าพวกจอยเอ่อราคาที่มันแบบว่าราคาประมาณเอาง่ายๆว่าไม่เกินประมาณไม่เกินสามร้อยประมาณนั้น ต้องบางทีอาจจะใช้ต้องใช้โปรแกรมช่วยหรือแม้กระทั่งพวกความละเอียดนะไอ้พวก Analog พวกนี้เราต้องทำใจนิดนึงนะครับว่าไอ้พวกความละเอียด Analog บาง บางค่ายเขาก็ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็คือเวลาเลื่อนปุ๊บมันจะเลื่อนหัน ยาวไปเลยนะครับ ก็คือจอยพวกนั้นมันใช้เล่นพวกเกม Winning พวก FIFA ทำได้ดี แต่ถ้าพวกที่มันต้องการความละเอียดในการหั่นหรือว่าความละเอียดในการเวลาเข้าโค้งต่างๆอย่างเช่นเกมพวกนี้ผมก็ต้องแนะนำว่าจอยที่มันจบก็คือจอย Xbox One จอย Xbox สามหกศูนย์ ที่เป็นของแท้หรือว่าเนี่ยจอย พี เอส สี่ ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรมช่วยอ่ะทีนี้แนะนำโหแนะนำไปเกือบ สิบ นาทีแล้วครับ เกี่ยวกับตัวของจอยเกมก็ถ้าใครสอบถามมานะครับ เกี่ยวกับตัวของจอยเกมก็ inbox ได้นะครับ ก็คือผมทิ้งลิงก์ไว้เฟซส่วนตัวแล้วแหละว่าเฮ้ยวิธี ใช้จอยเล่นต่างๆนะครับ แต่ก็แน่นอนว่าสิ่งที่มันจบที่สุดก็คือต้องไปซื้อจอยแท้มาเล่นนะครับ ว่าซื้อตัวเดียวจบเลยนะครับ ซื้อตัวเดียวจบเลยไม่ว่า เล็กๆน้อยๆเพราะว่าผมก็เคยทำมาแหละว่าเล็กๆน้อยๆเอ๊ะซื้อ สองสามร้อย มาเล่นก็พอเล่นได้ ซื้อสาม สองสามร้อยบางทีสาม สาม สามร้อยกว่าบาทเกือบสี่ร้อยกว่าบาทก็ยังไม่จบนะ ก็ต้องมาจบที่ตัวเป็นพันนะครับ นี่คือก็คือซื้อซื้อทีเดียวเล่นได้เลย เล่นจนลูกบวชได้เลยนะครับ ก่อนที่มันจะพัง <laughs> ประมาณนั้นนะครับอ่ะอันนี้คือวิธี เลือกซื้อจอยของผมนะครับ ก็อาจจะมีอย่างแรกก็คือเราก็ต้องเอ่อให้ตัวของจอย detect กับ PC หรือว่าอย่างที่สองเราก็สามารถ setting ปุ่มได้ในตัวของเนี่ย Control Configuration นะครับ หรือเกี่ยวกับตัวของโปรแกรมแปลงหรือว่าโปรแกรมที่ใช้เล่นเกมในตัวของโปรแกรมที่จำลองจอยที่ใช้เล่นกับตัวของเกม PC อย่างเช่นที่ผมใช้อยู่นะ ก็คือโปรแกรมที่ผมใช้บางเกมที่มันไม่ detect ในตัวของจอยก็ใช้ในตัวของโปรแกรมช่วยนะครับ หรืออย่างที่สามเหมือนที่ผมบอกว่าใช้เงินแก้ปัญหา ก็คือซื้อของแท้ไปเลยนะครับ เพราะว่าของแท้มันอยู่ได้นาน มันไม่มีปัญหาอะไรอ่ะนะครับ มันไม่มีปัญหาอะไรซอฟต์แวร์ก็ไม่มีปัญหาเล่นได้เลยตามปกตินะครับอ่ะ ที่นี่มา Weekly Challenge โหบ่นกันไปเกือบสิบนาทีนะครับ ไม่รู้จะ <laughs> อันนั้นกันหรือเปล่านะครับอ่ะมาดูที่ตัวนี้นะครับ ซึ่ง Weekly Challenge ในตัวนี้นะครับ เราก็จะอยู่ใน Challenge สัปดาห์นี้ก็คือจะเป็นรถเอ่อ Honda VTR หนึ่งพัน เอส พี หนึ่ง อ่ะผมเรียกว่า VTR หนึ่งพัน ก่อนนะครับ มันจะมี เอส พี หนึ่ง เอส พี เอส พี สอง นะครับ ซึ่ง ไอตัวของรถคันนี้ผมก็ ต้องบอกว่าเออเป็นรถ Honda นะเออไหนผมเซตไอ้พวกนี้ อ่ะมันเป็นรถ Honda นะครับ มันเป็นรถ Honda ความพิเศษก็คือ ไม่ใช่ว่ารถคันนี้ก็เราก็คุ้นๆนะ เราก็อาจจะเห็นในตัวของเอ่อการ์ตูนญี่ปุ่น อย่างเช่นในตัวของมาสค์ไรเดอร์อากิโตะก็จะใช้รถรุ่นนี้แหละอ่าใช้มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้แหละนะครับว่าในการถ่ายทำนะครับ แต่ความพิเศษของตัวของเอ่อเจ้า Honda VTR หนึ่งพัน หนึ่งพัน ตัวนี้นะครับ เอาง่ายๆว่ามันเป็นรถสองสูบเออเป็นสูบ มันเป็นรถสองสูบนะเออตัวนี้นะครับ มันไม่ใช่รถสี่สูบปกติ แล้วก็เครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะแปลกแหวกแนว แล้วก็ได้รับความนิยมในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเครื่องยนต์มันจะไม่ใช่เอ่อเดี๋ยวผมให้ดู VTR หนึ่งพัน ใช่ไหม มาไปดูในตัวของ relationship นิดนึงนะ เอ่อ relationship เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูข้อมูลนะครับ ข้อมูลค่อนข้างที่ตรงเลย VTR หนึ่งพัน เอส พี หนึ่ง อยู่ไหนเนาะ เอส พี ทู อ่า เอส พี หนึ่ง นะครับเนี่ยมันจะเป็นเครื่องยนต์สองสูบ two cylinder เห็นไหมขวามือ ข้อมูลอยู่ไหนเนาะ อ่านั่นแหละนะครับ High Interface Filter อ่ะตัวนี้แหละนะครับ มันจะเป็นเครื่องยนต์สองสูบนะ เกือบ พัน ซีซีนะครับ แล้วก็เป็น รถค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเหมือนใครนะครับ เห็นไหมเห็นไอ้ไอ้พวกตะแกรงตะแกรงนู่นตะแกรงนี้นะครับ ตะแกรงมันจะอยู่ด้านข้างเห็นไหมอ่า นี่แหละนะครับ ความพิเศษของมัน แล้วก็รถคันนี้เป็นรถสองสูบนะ ปกติ Honda ก็จะทำเต็มที่ก็ทำสี่สูบนะครับ หรือว่าสองสูบบางรุ่นเองก็ตาม แต่ทีนี้มันเป็นเครื่องยนต์สองสูบเนี่ยนะครับเนี่ยความพิเศษของรถคันนี้ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรถที่ใช้อยู่ในการถ่ายทำในตัวของการ์ตูน Mask Rider Agito นะ ผมก็จำได้เพราะอันนี้คันสีเทาแหละนะครับอ่ะทีนี้เราไปลุยกันเลยนะครับ อันนี้คือ Riding At ความยากของตัว ระระดับความยากนะครับ ผมปรับมาในตัวของ Realistic แล้วนะ ก็คือถ้าว่าอธิบายสั้นๆในตัวของ Riding At ก็คือระดับความยากที่เราจะใช้เล่นในตัวเกมนะครับ มันจะมีอย่างแรกฟิสิกส์มันจะมีอ่า Simplify ง่ายที่สุดอ่าผมเรียกว่า Easy แล้วกัน ควบคุมรถง่ายนะครับ Advanced ก็คือยากขึ้นมาหน่อย ในตัวของ Realistic ก็ถือว่ายากที่สุดนะครับ รถมันจะดิ้น รถมันจะค่อนข้างเนี่ยเบาเป็นกระดาษเลยนะครับ Transmission ระบบ เอ่อ transmission นี่คือระบบเกียร์นะครับ มันมีเอ่อ semi auto ก็คือมันเป็น automatic แหละ แต่เราสามารถเข้าเกียร์ช่วยมันได้นะครับ แต่หรือว่าจะเป็น manual นะ หรือว่า automatic brake เวลาเราเข้าโค้งมันจะเบรกให้อัตโนมัตินะครับ แต่เราปิดไว้เราก็ต้องเบรกเอง จอยเบรกเบรกหน้าเบรกหลัง ถ้าสมมุติเราเปิดตัวนี้ไว้ปุ๊บ เบรกหน้าเบรกหลังเรากดแค่ปุ่มเดียวมันจะเบรกทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เอ บี เอส ก็ตามชื่อเลย ระบบการล้อล็อกนะครับ Off Track Help เวลาเราหลุดสนามหลุด track อ่าเราไปลงหญ้าลงกรวดนะครับ ซึ่งไอ้ตรงพื้นสภาพพื้นผิวมันจะลื่นกว่าถนนปกตินะครับ แต่ถ้าสมมุติเราเปิดไว้ปุ๊บ มันจะทรงตัวให้เราก็คือเวลาเราตกหญ้ามันจะไม่ค่อยล้มนะครับ มันจะช่วยให้การล้มให้น้อยที่สุด แต่ถ้าเราปิดไว้ปุ๊บรถมันจะล้มง่ายนะครับ Truck in Truck off ก็คือระบบหมอบ ระบบกดหมอบนั่นเองนะครับ ถ้าสมมติ automatic ก็คือเวลาเราเข้าทางตรงมันจะหมอบให้อัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเป็น manual เราต้องกดหมอบเองก็คือต้องกดปุ่มสามเหลี่ยมตัวนี้ หรือว่ากดปุ่ม Y ในตัวของจอย Xbox นะครับ Idea Trajectory ก็คือระบบระบบการลายการเข้าโค้งนะครับ เวลาเราจะเข้าโค้งหรือว่าเรามีจุดเบรกต่างๆ หรือว่าจุดการใช้คันเร่ง หรือว่าจุดผ่อนคันเร่งนะครับ มันจะมีลายในการเข้าโค้งซึ่งเราสามารถเปิดไว้ได้นะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าบางคนอาจจะเปิดไว้เลยนะครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ท่านผู้ชมหรือว่าแล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่ความคุ้นเคยแต่ผมว่าปิดไว้แล้วแต่นะครับรีวายก็เอาไว้ระบบกันเหนียวนะครับ เราเอาไว้กันเหนียวก็คือถ้าสมมติเปิดไว้ปุ๊บเราสามารถกดปุ่ม อาร์ หนึ่ง ก็คือเราสามารถรีวายมาได้ก็คือเอาไว้ใช้แบบกันกันเหนียวเวลาเราเข้าโค้งผิดพลาดแล้วก็สามารถกดรีวายได้นะครับ แต่ผมใช้ฟิสิกส์ realistic ดีกว่า เอ บี เอส ทางนี้ อันนี้แล้วแต่คนถนัด อันนี้ผมว่าแล้วแต่คนถนัดนะ บางคนอาจจะเปิดไว้สุดก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะครับ Rider Gear ต่าง อ่ะ ทีนี้ไปลุยกันเลยนะครับ Recommend Ghost กดปุ่มสี่เหลี่ยม อ่า Recommend Ghost นะ อันนี้คือกดไว้เฉยๆนะครับ เราอาจจะเห็นลายการเข้าโค้งคนที่ขับได้ดีกว่าเราก็มีนะครับ มา ไปลุยกันเลยนะครับ แหมบ่นกันมายาวพอสมควรนะ ก่อนที่เราจะได้ไปขับนะครับ เกี่ยวกับตัวของจอยเกม เพราะว่าหลายๆท่านนี่สอบถามกันมาเยอะเลยนะครับ เกี่ยวกับตัวของจอยเกมว่าใช้จอยตัวนี้ได้ไหม ใช้ตัวนี้แล้วทำไมผมเล่นไม่ได้ ต้องมีโปรแกรมช่วยอะไรไหม ซึ่งในตรงนี้ผมว่ามันก็แล้วแต่บางท่านนะครับ ปัญหา PC มันมี ร้อยแปด ไม่ว่าคุณจะใช้จอยเกมระดับระดับ สี่ห้าร้อย เองก็ตามบางทีอาจจะเล่นไม่ได้ อันนี้ก็มีนะครับ แต่ถ้าพูดถึงแน่นอนนะครับว่าในตัวของคอนโซลก็ <laughs> ถ้าสมมุติเป็น พี เอส สี่ เป็น Xbox พวกนั้นจะไม่ค่อยมีปัญหาจอย เพราะมันใช้จอยอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้ไปดูในตัวของ Bike Setup นะครับ การ Setup เนี่ยผมเซตไว้ประมาณนี้ หน้าต่ำหลังสูงเราจะเข้าโค้งได้คมขึ้นนะครับ ในตัวของ Preload นอกนั้นก็แต่งไม่ได้เพราะว่ารถมันเดิมๆนะครับ รายนี้แอดผมไปดูว่า Select Tire อันนี้เราไม่สามารถเลือกเลือกยางได้นะครับ มันจะเลือกเป็นยางสต็อกก็คือยางที่มาจากโรงงานนะ ก็คือยางมันไม่ค่อยไม่ค่อยเกาะถนนเท่าไหร่นะครับ มาลุยกันเลยนะครับ หนึ่งนาทีสามสิบสามจุดหกศูนย์ อันนี้คือเวลาที่ เวลาที่ได้เหรียญทองนะครับ ได้เหรียญทองก็จะได้ตังค์นะครับ ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ ทางตรงนะครับ อันนี้คือสนามแบรนด์แฮชนะครับ เป็นสนามประเทศ ประเทศอังกฤษนะครับ และเป็นสนามยอดนิยมอีกสนามหนึ่งนะครับ ทางตรงนะครับ นี่ลงเขาด้วยนะ ตรงนี้ต้องระวังเลยนะครับ โอ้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 ระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมตั้งปุ่มใหม่ดีกว่า ปึ๊บ อ่ะ ลุยกันต่อนะครับ ขออภัยด้วย ขาดช่วง โค้งนี้นะครับ โค้งลงเขาด้วย โค้งซ้ายด้วย เอื้อ individual lap เอาใหม่นะครับ เอาอีกสักรอบหนึ่ง เมื่อกี้ขออภัยด้วย ขาดช่วงไปนิดนึงนะครับ อ้าว เห็นมือกันหรือเปล่า แหม ไม่ได้ดูกล้องเลยนะครับ อันนี้กล้องใหม่นะ <laughs> เอาเลยนะครับ ปึ๊บ มาตรฐานนะครับ เบรกป้ายหนึ่งร้อยนะ ถ้าสมมุติใครที่แบบว่ามือใหม่นะครับ มือใหม่เนี่ย เอ่อ เอาง่ายๆว่าเบรกป้ายหนึ่งร้อยนี่ชัวร์ที่สุดนะครับ นี่โค้งลงเขานะครับ ปึ๊บ ลงเขานะครับ อันนี้เกียร์หนึ่งเลยนะครับ อันนี้คงลงเข่าเหมือนกัน เออชิดขวา เบรกนะครับเนี่ยโค้งซ้ายมือ การเล็งการเข้าโค้งต่างๆนะครับ พยายามดูไอ้ลายดำๆเห็นลายดำๆไหมเห็นลายดำๆผมจะพยายามเล็งไอ้ตัวลายดำๆนะครับ ซึ่งไอ้ลายดำๆนี่แหละมันเป็น ลายการเข้าโค้งที่ผมอันนี้แล้วแต่ความถนัดนะครับ เป็นลายเข้าโค้งที่ผมว่ามันดีที่สุดนะอ่า ลงเขานะครับ เกียร์หกนะครับเพิ่ม สับอีกหนึ่งเกียร์เกียร์สี่นะครับตัวนี้เนี่ย ปึ๊บตัวนี้เกียร์สี่นะครับ อีกโค้งหนึ่งนะครับเนี่ย ปึ๊บนะครับ อันนี้ลงเขานิดนึงแหม traction ตัดบ่อยๆนะครับ ตัวนี้ปึ๊บเนี่ยเบรกตรงนี้นะครับ แล้วก็ชิด ขวานี่อ่า อันนี้เป็นโค้งโค้งหนึ่งนะครับใช้เกียร์สอง แล้วแต่ความถนัดของคนเลยนะครับ เอ๊เราไม่ได้ <laughs> หนึ่งนาทีสามสิบห้าสามสิบหก แหมยังไม่ได้นะครับ เออเอาอีกรอบนึงนะครับ ขยี้จอยหน่อย ซ้ายนะครับ แต่น่าจะทับไม่ดีนะ ตัวนี้เกียร์สองนะครับ แต่เบรกนิดนึงปึ๊บ เปิดคันเร่งยาวเลยอ่า เปิบเนี่ยอ๋อเขาคงเนียนเลยนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมว่าเกียร์สามปึ๊บ กำลังใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ปึ๊บเห็นป้ายร้อยปึ๊บเบรกเลย อ่า ตัวนี้เบรกสักหน่อยนะครับเปิดคันเร่งเลยปึ๊บ ทางตรงยาวนะครับ ตัวนี้ใช้เกียร์สามนะครับ ชิดเข้าไว้เนี่ยไอ้รอยดำๆนี่แหละนะครับน่าจะเป็นลายที่ดีที่สุด อ่า ได้เอ่อเหรียญเงินนะครับอ่ากำลังพอดีละ กำลังพอดีแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันอ่านะครับอันนี้ประมาณนี้ ก็ในตัวของคลิปนี้ครับก็ประมาณนี้อันนี้เพิ่มก็คือเล่นเฉยๆนะครับเอาแบบว่าเอาขำๆแล้วไม่ได้ว่าเน้นความเป็นแบบว่าซีเรียสจริงจังแบบ อีสปอร์ตสักขนาดนั้นนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับในตัวของคลิปคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบไลค์แชร์กดแชร์ใครใจดีก็ subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็ วันนี้ก็ขออนุญาตมาแนะนำในตัวของจอยโอ้โหก็พูดกันไปเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เนี่ยมาในทำในตัวของภารกิจ Weekly Challenge นะครับก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบไลค์แชร์กดแชร์ใครใจดีก็ Subscribe ให้ด้วยก็ขอบคุณสำหรับการรับชมในวันนี้นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ เย้